เพื่อแนะนำกัน อานาปานสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานที่มีอานิสงส์มากมาย <coughs> พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าเป็นกรรมฐานที่ระงับความฟุ้งซ่าน และก็จะพัฒนาให้เป็นคนมีสติปัญญาฉลาด อานาปานสตินี่ก็คือดูลมหายใจ ที่เว้ากันมาบ่เคยถิ่มเรื่องตรงนี้ แม้นจะเว้ากรรมฐานในส่วนอื่นๆ แต่ว่าก็บ่ได้ถิ่มหลักคืออานาปานสติ อย่าประมาทความรู้ เว้าสู่พวกเราฟังก็คือว่า อย่าประมาทความรู้เจ้าของ พระพุทธเจ้าว่าอย่าประมาทปัญญาตนเอง คำว่าบ่ประมาทก็อย่าว่าอย่าคำนวณ เอาว่ารู้แล้วละ โอ้ บางคนฟังครูบาอาจารย์แล้วก็คิดนำ คิดแล้วก็เข้าใจก็คิดว่าเจ้าของได้แล้ว เข้าใจรู้จักอยู่ได้แล้ว แต่ว่าบ่ปฏิบัติ บ่ บ่หมั่นประกอบ เมื่อบ่หมั่นประกอบ มันได้แต่ความคิดเขาว่า คิดเอา มันก็บ่เกิดผล จะให้มันถูกจริงๆ เราต้องประกอบ โดยการพยายามเฮ็ด จะเดิน จะนั่ง จะยืน อิริยาบถจั่งใดก็เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ทุกอิริยาบถ และเราก็ควรพยายามเฮ็ดทุกอิริยาบถด้วย ลมหายใจนี่มันสำคัญ มันเป็นที่ว่างของใจเราได้หลายๆอย่าง ที่พระพุทธเจ้าสอนในหมวดของอานาปานสติสูตร ดูลมหายใจเข้ายาว ฝึกลองเบิ่งหายใจเข้ายาวๆ การหายใจเข้ายาวก็มีสอง หายใจแบบหยาบแบบละเอียด แบบหยาบก็หายใจเข้าแห้งๆหยุดซะก่อนก็จั่งปล่อยออกมา คารณานับพ่วงอาพุทธานุสตินำ พุทหยุดโธออก การพ่วงอานาปานพุทธานุสติก็เพื่อให้เฮากำจัดคนฟุ้งซ่าน เชื่อว่าทุกคนเกิดมาผ่านโลกมานมนานหลายอย่าง มีปัญหาชีวิตมากมาย และความคิดเหล่านั้นมันจะย้อนคืนผุดขึ้นมาอยู่ในใจเราตลอด ก็จึงต้องใช้การควบคุมหลายๆอย่าง โดยการใช้คำภาวนาซอย หายใจเข้าแบบหยาบ หายใจยาวแบบละเอียด แบบละเอียดก็คือคอหายใจรู้ลมหายใจผ่านกระทบจมูกผ่านลงไปทรวงอกผ่านลงไปหอดท้องหยุดเบาๆประคองไว้ปล่อยออกมาไหล หายใจเข้ายาว เอาเป็นว่าแนะนำกันให้ยาวเข้าไปก็คือ หายใจเข้ายาวพุทโธนับหนึ่ง พุทโธนับสอง ลองนับเบิ่ง เว้าจั่งซี้อยากให้เราเฮ็ด ผู้บ่เคยเฮ็ดฟังซื่อๆนี่มันก็รู้สึกว่า ว่าเจ้าของง่ายโลดก็แม่นอยู่ดีแล้วล่ะ แต่ว่าลองลองเบิ่งครูบาอาจารย์เพิ่นแนะนำ อันนี้ก็ได้สูตรแบบหลวงปู่ฤาษีลิงดำเพิ่นแนะนำว่าผู้ใดใจฟุ้งซ่านสมาธิสั้น หมายความว่าผู้ใดนั่งสมาธิแล้วมันเป็นได้แค่สองสามนาทีมันก็หนีจากหรือบ่ถึงนั่น เพิ่นใช้การนับว่าเราสิตั้งใจว่าสิบนับฮอดสิบนี่สิบ่ให้จิตวอกแวก มันวอกแวกเราก็สิพยายามควบคุม ควบคุมกำลังใจบ่ให้จิตแวบหนีบ่ให้ลืมว่าง่ายหายใจเข้ามืนตาก็ได้หลับตาก็ได้อิริยาบถใดได้เบิดตอนนี้คือบ่ได้เน้นอิริยาบถมืนตาก็ได้หลับตาแต่ที่จริงมืนตาก่อนดีหลายหายใจเข้าลึกพุทโธหนึ่งพุทโธสองเอาหายใจเข้ายาวจักร้อยครั้งที่แรกเอาสิบเทื่อสิบเทื่อคันมันบ่บ่ส่ายก็นับใหม่อีกยี่สิบเทื่อมันบ่ส่ายบาดนับอีกร้อยครั้งทุกคนสิเห็นความพิเศษเกิดขึ้นมีความอึดอัดมีเวทนาเกิดขึ้นปรากฏเห็นธาตุทั้งสี่นี่มีปฏิกิริยาทันทีผู้ใดเคยฝึกปฏิบัตินำแนะนำในเรื่องการดูกายทั้งภายในและกายภายนอกรูปกะรู้รูปกายศึกษาเรื่องรูปกายแต่เป็นกายละเอียดคืออาลมหายใจหนึ่งร้อยครั้ง แล้วก็เปลี่ยนมาหายใจสั่นๆหายใจสั่นเบาๆหายใจสั่นนี่จิตกายสิบ่กระเพื่อมหายใจเบาๆเข้าไปหายใจสั่นแบบละเอียดแบบหยาบอีกละแบบละแบบหยาบก็หายใจไวกิ๊กกิ๊กเข้ากึกกักกึกกักนะสูดเข้าสูดออกสูดเข้าสูดออกนะแต่ให้นับนำพุทโธหนึ่งพุทโธสองพุทโธสามพุทโธสี่หายใจเข้าพุทหายใจโธออกไปฮอดสิบสิบแล้วถ้ามันตั้งอยู่เฮาก็พักแล้วก็นับใหม่นับอีกที่ไปฮอดยี่สิบยี่สิบแล้วก็หยุดพักบ่ได้บานก็ซัดบานนี้เมื่อมันจิตเฮาตั้งได้ถึงยี่สิบนี่ปฏิกิริยาร่างกายสิมีอาการหลายๆอย่างเกิดขึ้นขยับไปฮอดร้อยครั้งถ้าร้อยครั้งนี่จะเห็นความอึดอัดรำคาญแน่นในหน้าอกแน่นน้ำตนน้ำตัวมึนซ่าน้ำหัวความรู้สึกที่มันขัดใจกันกับกิเลสตัณหาความทะเยอทะยานความอยากมันที่ขัดกันมากมายนี่เขาเรียกว่าเห็นเวทนาในลมหายใจเขาก็จะเห็นเวทนาทั้งภายในและภายนอกจะเห็นธรรมอันเกิดขึ้นในใจคือความขัดเคืองคู่ขุ่นหมองความปฏิฆะหยังต่างๆเกิดขึ้นเรานี่จะมีปฏิกิริยาแต่จะเห็นจิตใจของตนเองว่าวุ่นวายหรือบ่วุ่นวายสงบหรือระบ่สงบระงับบ่ระงับเห็นอยู่นี่อานาปานสตินี่มันพ่วงไปถึงสติปัฏฐานทั้งสี่ให้มันสังห้อมซ่อมสังเกตหลังจากนับได้ร้อยครั้งแล้วบานหยุดลมหายใจสักพักลมหายใจสิเบาเบาละเอียดลมหายใจสิละเอียดปล่อยลมหายใจธรรมดาตามประคองตามรู้ตามประคองรู้ลมทั้งปวงมันไปไสแหน่รู้ลมทั้งปวงตามจากนับยาวลอยนับสั้นลอยมาปล่อยตามธรรมชาติหูลมทั้งปวงจะเห็นลมนี่แผ่วเบาเสมอราบเรียบลมบ่กระท่อนกระแท่นเพราะว่าบางครั้งเวลาเฮานั่งหายใจถ้าเฮาหายเลยบางเทื่อใจเฮาก็รู้สึกว่าลมหายใจมันกระท่อนกระแท่นแต่การฝึกแบบแนะนำนี่ลมหายใจสิละเอียด ลมหายใจบ่เป็นกระท่อนกระแท่นละเอียด เฮาก็เพียงแต่ตามประคองลมหายใจ ตามรู้ การ ลมหายใจเข้าออก แล้วก็ประคองลมหายใจสิคอยระงับลงเบา สิมีความสว่างโพลงอยู่ภายใน ปรากฏเกิดขึ้นมาแทน ถ้าเฮ็ดจั่งซี้บ่มืดตึ๊บ บ่มิดสิลี คันเฮานั่งไปมิดสิลีนี่ มันพัฒนาปัญญาช้า บ่ให้มันมิด มันจะมีความรู้ตื่นอยู่หมด หูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจน สิ่งรอบข้างปรากฏขึ้นในเฮาก็กอแกกได้ยินชัดเจน แต่เฮาประคองลมหายใจเบาๆจิตจะบ่รำคาญ แต่ว่ามาฮอดตรงนี้ ใหม่ๆถ้าหากว่ามีเสียงดังใกล้ๆหรือเฮานั่งอยู่มีเสียงตกลงใส่สังกะสีมันสิ แตกพากคือกันกับไฟช็อต เผลอๆร่างกายเฮาสะดุ้งบักแฮง กระตุกบักแฮงสะดุ้งสะเดิด พอจิตมันเริ่มละเอียดอ่อนลง ต่อไปจิตมันก็สิเข้าสู่ความละเอียดนุ่มนวลนุ่มราบเรียบ ลมหายใจราบเรียบจิตใจก็สิ บ่กระเพื่อม ร่างกายก็สินั่งนิ่งสบาย จากที่หายใจยาวๆสั้นๆที่มันร้อน มันตีกันแบบ อึดอัด มันก็จะเบาลงเบาลงแล้วก็ พยายามประคองความรู้สึกไว้ประคอง ให้เห็นลมหายใจ เบาๆค่อยลงค่อยลงเหมือนลมหายใจเข้าไปครึ่งฮอดหน้าอก ต่อไปเบาลงเบาลง คือจั่งลมหายใจเข้าไปนิดเดียว โดนจั่งออกมา เข้าไปนี่ค่อยๆมันเข้าเบาๆคราวอยู่ออกมา โดนเติบก็จั่งเข้าไปอีก เบาลงเบาลงตามขณะ นี่ประคอง แต่ว่าบ่จำเป็นบ่พยายามอย่าบังคับว่าอยากให้มันหูดังกว่านั้นหูดีกว่านั้น ประคองลมประคองประคอง อันนี้เอิ้นว่าอานาปานสติพยายามเฮ็ดแล้วก็สิเกิดมหาสติปัฏฐาน